ร้านพัฒนาก็จะมีร้านเพชรร้านทองอะไรนะนี้ก็ร้านเพชรนะร้านพี่สาวเนี่ยเจ้าของร้าน ข้าวแจ่ม แล้วก็ห้างทองคุณอาคุณน้าพี่ชาย ห้างทองสะอาดแล้วก็ร้านพี่ชายพี่สาวห้างทองใบครับแล้วก็ร้านพี่สาวผมอีกร้าน แปลว่าเป็นร้านออกแขกๆนะอุปกรณ์กระดิ่งแขกอะไรเงี้ยรถมาแล้ว หน้าร้านพัฒนาแล้วก็มีร้านทองห้างทองใบสองห้างทองเนี่ยเต็มเลยหน้าร้านพัฒนาผมต้องไปแล้ว กลับแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> ครับ
เป็นรถอะไรคะอ๋อคุณใหญ่
ขอบคุณครับ ปืนใจครับ ก็ มีหลายที่แล้วก็โพสต์ผมเดินในตอกเฮฟวี่ด้วย ตอกเฮฟวี่ก็ใครคิดถึงยุค 90 ก็มาที่ตอกเฮฟวี่ได้ ผมก็โพสต์ให้หมดทุกคนนะแบบ มีของขายเยอะแยะในตอกเฮฟวี่นะครับตอกเฮฟวี่ก็อยู่ตรงนู้นนะในตอก พี่ชายสวัสดีครับ สวัสดีครับขึ้นรถกลับบ้านแล้ว ครับผมเดี๋ยว ต้อง ตอนนี้ก็ไปกลับ30 บาท เดี๋ยวไปขอแม่อีก20 บาทถึงบ้าน เมื่อกี้พี่ชายขี่รถพี่ชายกลุ่มช็อปเปอร์ สมัยก่อนนั่งกินเหล้ากันทุกวัน สังสรรค์นะครับ เดี๋ยวผมพาดูอันนี้ก็ อะไรรถดับเพลิงหน่วยดับเพลิงพี่ๆทำท่อ ไงลพบุรีก็ก้มๆกันหน่อยนะท่อสายเคเบิล นะครับ ทาง30 บาท นั่นก็ มาลัยรามานะตึกมาลัยรามาป้ายเอาลงไปแล้ว น่าเอาป้ายทำขึ้นมานะเพราะเป็นตำนานอยู่90โอเคครับ อันนี้ก็พวก อาจารย์เสรีเขียนพื้นกันไว้ ตรงนู้นก็มีที่ถ่ายรูป ครับ นี่ปัง เจ้าพ่อสมการนะ โอเคครับผมไปแล้ว โรงเรียนพิบูล ตอนผมขึ้นศาลน่ะ ผมเจอผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการโรงเรียนพิบูล เขาทำผิดโกงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละเขาติดคุกด้วยใส่ชุดคนคุกเข้ามาในศาลพร้อมผม เนี่ย บางครั้งคนใหญ่คนโตทำผิดก็ต้องโดนเข้าคุกเหมือนกันนะ กฎหมายนะ โรงเรียนพิบูล โอเคครับหยุดแล้ว <laughs> วิดีโอยาวครับเดี๋ยวไปลงกันที่บ้านนะ ผมไม่มีเน็ตเลยขอบคุณคุณป้าครับที่ให้ยืมโทรหาลูกค้าครับ <laughs> ไม่งั้น จะหากันเจอเนี่ยผมกับลูกค้าแกไปแล้วอยู่ในเมืองลพบุรีครับ อันนี้ก็ หอหนังสือ ไอ้ห้องสมุดประชาชน หยุดแล้ว